ไปครับแม่ แม่นั่งก่อนนะครับ
จ้ะ
นี่คูปองครับ
<laughs> ลูกค้าเข้านะคะ คูปองราคาถูกขนาดนี้ยังมีหน้ามาเที่ยวอีกเหรอ ยังมีหน้ามาเที่ยว
เดี๋ยวรออาหารแป๊บนึงนะครับแม่
<laughs> ขนมมาแล้วค่ะ
แหม ได้ของเร็วแบบนี้ ไม่ใช่ของแช่แข็งใช่ไหมครับ
<laughs> ของพวกเนี้ยเป็นของที่ทำล่วงหน้าไว้แล้วค่ะ
โอ้โหดีเลยฉันกับลูกชายฉันน่ะยังไม่ได้กินอะไรมาทั้งวันเลยหิวจะตายอยู่แล้ว เออ ว่าแต่ช้อนล่ะจ๊ะหนู
คุณลูกค้าคะคืออย่างนี้ค่ะคือ รบกวนคุณลูกค้าเนี่ยช่วยรีวิวให้กับทางร้านเราก่อนได้ไหมคะ
นี่คุณ เรายังไม่ได้กินเลยนะคุณจะให้เรารีวิวอะไรอ่ะ
อ่ะและช้อนล่ะจ๊ะ
<laughs> คืออย่างนี้ค่ะถ้าคุณลูกค้ารีวิวให้กับร้านเราเนี่ยเดี๋ยวดิฉันเนี่ยจะเดินไปเอาช้อนมาให้ค่ะ
นี่หมายความว่าถ้าเราไม่รีวิวให้คุณเนี่ยคุณก็ไม่ให้ช้อนเราเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคือคุณผู้จัดการเนี่ยเขาบอกไว้ว่าถ้าดิฉันไม่ได้ลูกค้ารีวิวดีๆให้กับทางร้านเนี่ย ดิฉันจะโดนหักเงินนะคะรบกวนคุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายเนี่ยช่วยรีวิวให้กับร้านเราหน่อยได้ไหมคะถือว่าฉันขอแล้วนะคะ
ก็ได้จ้ะ ฉันเห็นหนูลำบากนะงั้นเดี๋ยวฉันกดให้ละกัน
มาค่ะเดี๋ยวหนูจัดการให้นะคะ <laughs> นี่เลยค่ะ ยิ้มหน่อยนะคะ สวยมากเลยค่ะคุณผู้หญิงสวยมากเลยค่ะ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมหนูงั้นก็ไปเอาช้อนมาให้ฉันเลย
เดี๋ยวนะคะคุณผู้หญิงคืออย่างนี้ค่ะ
อะไรอีกล่ะครับ นี่แม่ผมก็รีวิวให้คุณแล้วเนี่ย
คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้หญิงช่วยรีวิวเพิ่มอีกนิดนึงได้ไหมคะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปเอาเครื่องดื่มมาให้ค่ะ
ก็ได้ก็ได้ ทีมแกก็กดกดไปเถอะมันไม่ได้มีอะไรเสียหายนี่
แม่ครับ ถ้าแม่อยากกินเครื่องดื่มเนี่ยเดี๋ยวผมซื้อให้แม่ก็ได้นะครับ
มีให้ฟรีจะซื้อทำไมล่ะ มาฉันกดเอง
จะลำบากคุณแม่กับคุณลูกทำไมล่ะคะมาค่ะเดี๋ยวฉันจัดการให้นะคะมาค่ะ <laughs>
นี่คุณ นี่มือถือแม่ผมนะรีบเอาคืนมาเลย
แบบเดียวค่ะจะเสร็จแล้วค่ะ <laughs> คุณผู้หญิงคะถือถ้วยกาแฟหน่อยนะคะ สวยมากเลยค่ะใช่ค่ะวิวก็สวยค่ะคนก็สวยอย่างนั้นแหละค่ะ ดีมากเลยค่ะ <laughs> เสร็จแล้วค่ะคุณผู้หญิง นี่ค่ะ
คุณ คุณทำแบบนี้มันเกินไปแล้วนะ
คุณนี่ก็มีผู้ติดตามเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
แล้วใครใช้ให้คุณเนี่ยใช้มือถือแม่ผมอะ แล้วคุณก็มาถ่ายรูปผมอีกคุณได้ขอผมหรือยังครับ
นี่คุณคะถ้าคุณไม่โพสต์รูปตัวเองเนี่ยก็ไม่เห็นเป็นไรเนี่ยคะ มันก็แค่ขั้นตอนรีวิวปกติค่ะ
ผมไม่สนขั้นตอนอะไรคุณทั้งนั้นนะ นี่คุณมาค้นมือถือแม่ผม ผมจะร้องเรียนคุณแน่นอนนะครับ
ช่างเถอะทีมไม่เห็นจะต้องทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่เลยแม่หิวขนมแล้วนะลูก
ไม่ได้หรอกครับแม่ แล้วคุณเองอะไปเรียกผู้จัดการคุณมาคุยเดี๋ยวนี้เลย
นี่คุณคิดว่าคุณสำคัญมากเลยไงคะคนอื่นเนี่ยเขารีวิวกันเยอะแยะแต่คุณรีวิวให้กับร้านเราไม่ได้
แต่การรีวิวเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของผมนะครับคุณมาบังคับผมไม่ได้
เออ มีอะไรหรือเปล่าครับคุณลูกค้า เกิดอะไรขึ้นครับ แนน ทำไมไปทะเลาะกับลูกค้าแบบนั้นล่ะ
เออคืออย่างนี้ค่ะผู้จัดการคือว่าฉันต้องการให้ลูกค้ารีวิวดีๆอะค่ะแต่ว่าลูกค้าไม่รีวิวแถมยังพูดจาหาเรื่องด้วยค่ะ
ถ้าคุณลูกค้าไม่อยากรีวิวก็ไม่เป็นไรครับ ถือซะว่าออกมาเที่ยวพักผ่อนก็ได้ครับ อย่าใส่ใจเลยนะครับ
ผมไม่ใส่ใจก็ได้นะครับ แต่ว่าร้านคุณเนี่ยถ้าไม่รีวิวก็ไม่ได้ช้อน อีกอย่างเนี่ยพนักงานของคุณเนี่ยมาค้นมือถือแม่ผมบังคับให้รีวิวแบบนี้มันละเมิดความเป็นส่วนตัวนะครับ ใช่ครับ ผมอาจจะใช้คูปองแต่ว่าร้านคุณเนี่ยเสิร์ฟ2จานใน2นาทีแล้วบอกว่าของสดใหม่เนี่ยผมว่าแบบนี้มันหลอกลวงนะครับ
เออ งั้นเอาแบบนี้ได้ไหมครับ ค่าอาหารมื้อเนี้ยเดี๋ยวผมเลี้ยงเองครับ
ทีม แม่ว่า
แม่ครับ แม่ไม่ต้องว่าอะไรทั้งนั้นนะครับ นี่ผมมาเที่ยวนะครับแม่แต่ผมต้องกลับมาหงุดหงิดแบบนี้ และอาหารพวกนี้ผมไม่กินแล้วนะครับ แต่ว่าเบอร์คุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยผมโทรแน่นอนครับ
เออ มันเป็นความผิดของทางร้านจริงๆครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ แนนรีบขอโทษลูกค้าเร็ว
มันสายไปแล้วล่ะครับ คุณอยากให้เรารีวิวใช่ไหมครับ ได้ครับ ผมจะรีวิวแย่ๆให้ร้านคุณเอง แม่ไปเถอะครับ
ทีม แม่ว่าแกไม่ควรทำขนาดนั้นก็ได้แม่ยังอยากกินขนมปังกับกาแฟอยู่เลย
แม่ครับ ร้านแบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้นะแม่เขามาหลอกลูกค้าบังคับให้รีวิวถามมาค้นมือถือแม่เนี่ยแบบนี้มันเกินไปมากเลยนะครับแม่
ก็ได้ทีมแต่ถ้าวันหน้าแกอย่ามาเสียงดังใส่ฉันต่อหน้าคนอื่นนะฉันน่ะอายเขา
ครับแม่ผมขอโทษนะครับ งั้นเอางี้เดี๋ยวผมพาแม่ไปกินร้านอื่นเอาแบบร้านดีๆเลยไม่ต้องง้อคูปองโอเคไหมครับ
ก็ได้ไป
ไปครับไป
ทำเป็นพระเอก ทำให้ร้านเสียชื่อเสียงเชอะ
นี่แนน ผมบอกคุณหลายครั้งแล้วนะ ว่าอย่าไปบังคับลูกค้าแบบนี้ ถ้าคุณยังทำอีกเนี่ย ผมคงต้องรายงานให้สำนักงานใหญ่รู้นะ
ก็ฉันอยากได้ยอดวิว และฉันก็ไม่อยากโดนหักเงินไงคะ
ไม่มีใครเขาอยากถูกหักเงิน แต่คุณเนี่ยเลือกวิธีที่ถูกต้องได้นะ แทนที่จะทำให้ร้านเสียชื่อเสียงแบบนี้ การรีวิวสินค้าที่ดีต้องออกมาจากใจ โดยที่ของเหล่านั้นต้องดีจริง ๆ